พูดถึงหอยนางรมก็มีคนพูดมีคนทักเรื่องหอยนางรมเข้ามาเยอะก็ในอย่างที่ไม่รู้ผมคิดว่า มันไม่ใช่ผมนะครับคนเสียงเหมือนผมก็ไม่ใช่ว่าไม่มีนะฮะ ผมว่ามันก็คงมีวิธีที่จะร้องให้มันเหมือนผมมันก็คงมีคนทำอย่างนั้นได้ละมั้ง ไม่รู้เหมือนกันเพราะผมเอง เวลาส่วนใหญ่ก็ น้องส่วนใหญ่ก็ตอนนี้ไม่เวลาต้องอยู่กับลูกสาวหมดเราไม่มีเวลาที่จะออกไปถ่ายรายการอะไรอย่างนี้อยู่แล้วไม่ต้อง ก็ถ้าเขาติดต่อมาก็อยากไปนะก็มาดูเป็นรายการที่น่าจะสนุกดีก็เอาละครับ แต่ผมไปห้ามความเชื่อพวกพี่ๆน้องๆคุณไม่ได้แล้วถ้าคุณอยากเชื่อแบบนั้นเอาแบบนั้นเลยครับถ้าอยากให้ผมเป็นผมเป็นก็ได้ครับแต่ว่า ผมก็บอกผมในความเข้าใจของผมผมไม่ได้เป็นไงผมเข้าใจว่าผมไม่ได้เป็นส่วนใครเข้าใจว่าเป็นก็ได้เลยผมไม่เถียงดีกว่าครับ ในขณะที่ทิ้งโทรศัพท์ไว้พบว่ามี พี่ๆน้องๆฮะตั้งแต่จริงๆตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วครับมาพูดเรื่องThe Masked Singer นะครับซึ่งผมไม่ค่อยได้มีโอกาสติดตามนะครับ ทั้งเขาว่าตอนแรกหยิบโทรศัพท์มาดูแล้วก็ตกใจครับพบว่า จะว่าไงดีพบว่า Twitter มี ผู้ติดตาม เยอะมากแบบเยอะเยอะแบบเยอะคือปกติผมไม่เยอะครับเพราะผมไม่ค่อยผมก็ไม่ใช่คนดังอะไรนะครับ ก็แปลกใจที่อยู่ดี Twitter มันวิ่งขึ้นครับเข้าไปดูปุ๊บมีแต่คนพูดเรื่องหอยนางรมครับ ก็ตอนที่ผม ก็เลยมีโอกาสไปฟังไปแวะไปเดินดูเหมือนกันผมก็เลยเดินออกไปเห็นภรรยาเขาเป็นแฟนรายการ ก็เลยออกไปดูครับแล้วก็พบว่า พูดแบบ เท่ๆครับแม่งเสียงกูจริงๆด้วยครับคือถ้าเป็นผมผมก็คงคิดว่าเป็น ถ้าเป็นผมผมก็คงคิดว่าเป็นตัวเองอะครับ เพราะงั้นเป็นผมก็ได้ครับโอเคผมคงเป็นนะครับ มันฟังดูแบบใช่มากๆเลยอะมันคล้ายมาก แหมไม่คิดว่าคนเสียงดีขนาดนี้จะมีมากกว่าหนึ่งคนโอ้โหทุย ก็ ครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาตสักครู่ครับ โอเคครับ คือผมว่าบางทีเวลาคนถามก็ถามแปลกดีครับ ผมไปดูผมก็ว่ามันก็คล้ายดี แต่ คือถ้าแต่ว่าผมว่าสุดท้ายอย่าไปถามใครก็เลยครับถามผมหรือถามเขาหรือถามใครเงี้ยมันก็เหมือนกันไม่ว่าใครจะเป็นหรือว่าแบบมีคนแบบสั่งผมไปอ่านดูมีคนเขาคิดว่าเป็นพี่มัมอะไรเงี้ยถึงถามไปเขาก็ไม่รู้เขาคงตอบไม่ได้มั้งฮะผมก็ ไม่ฮะผมเดินไปดูแป๊บเดียวครับตอนเขาร้องผมไม่ได้เมื่อกี้เห็นมีคนถามบอกว่าผมไปดูมาเสร็จแล้วผมค่อยมาไลฟ์ไหมแบบไม่ฮะผมวิ่งผมแวะไปดูนิดนึงเขาเปิดดูข้างนอกผมนั่งอ่านหนังสือมาตั้งแต่ตอน4 โมง 5 โมงแล้วก็เนี่ยข้ามมาตอนเนี้ย อะไรน้องเจมส์สามิตรบอกหอยนางรมนี่ตัวแสบเลย พูดซะอยากรู้เลย เอาละครับเราข้ามประเด็นเรื่องเกี่ยวกับสัตว์น้ำสัตว์ทะเลแล้วกัน โอเค